สวัสดีครับนักเรียนในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องคำคล้องจองนะครับคำคล้องจองนะครับ นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าอยากทราบกันแล้วเราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับอ่านคำที่ครูกำหนดไว้ให้นะครับคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรครับ นออา นา พออา พา ออา อา นักเรียนสังเกตไหมครับว่าแต่ละคำ มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง แต่ละคำนะครับมีสระที่เหมือนกันใช่ไหมครับนั่นก็คือ สระอานั่นเองนะครับถูกต้องไหมครับ ก็คือสระอานั่นเอง ดังนั้นนะครับคำเหล่านี้นะครับ คล้องจองกันด้วยเสียงสระอา ที่เหมือนกันนะครับ คล้องจองด้วยสระอาที่เหมือนกัน ต่อไปนะครับ อ้าวลองอ่านดูสิครับปออู ปูดออู ดู ขออูขูไม้เอก คู สังเกตไหมครับว่า สามคำนี้มีอะไรที่เหมือนกันนั่นก็คือสระ มีสระอูที่เหมือนกันนะครับ ดังนั้น3คำนี้นะครับสระคล้องจองกันด้วยสระอูเหมือนกันนั่นเองนะครับทั้ง3คำ มาดูต่อไปเลย ทีนี้เมื่อกี้นะครับมีแค่สระยังไม่มีตัวสะกด ทีนี้เขาเพิ่มตัวสะกดเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูว่า มันจะเป็นยังไงมาดูคำแรกนะครับคำแรกหออายอ หาย ลออายอลาย ปอลออายอ ปลาย หายลายปลายมีอะไรที่เหมือนกันนักเรียนสังเกตไหมครับ นั่นก็คือมีสระอานะครับหนึ่งคือ สระอาแล้วก็ตัวสะกดคือตัว ยอนั่นเองนะครับ ตัวยอหรือ มันอยู่ในมาตราแม่เกยนะครับ ยอก็คือกอเอยอเกยนะครับแม่เกย มาดูนะครับเสียงสระอาและเสียงตัวสะกดมาตราแม่เกยนะครับนั่นก็คือตัวยอยักษ์เหมือนกันนั่นเองนะครับสามคำนี้ ดังนั้นนักเรียนพอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าคำคล้องจองนะครับต้องมีสระและตัว สะกดที่เป็นมาตราตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสระอะไรครับจอไอ คำแรกอ่านว่าจอไอใจ สอไอใสไม่เอก ใส่ หอไอไหไม่โทให้ สามคำนี้นะครับมีตัวที่เหมือนกันนั่นก็คืออยู่ในเสียงสระไอนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีสระไอเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยนะครับ มาดูต่อไป หน้านี้นะครับ3คำคำแรกอ่านว่ากอสระอนะครับกอ เกาะ งอ เงาะ พอรอ เพราะ เกาะเงาะเพราะนะครับ มีอะไรที่เหมือนกัน นั่นก็คือ มีเสียงสระอนะครับที่เหมือนกันนะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับ สระอนะฮะสังเกตดีๆนะครับ3คำนี้ คล้องจองด้วยเสียงสระอนะครับ เอามาดูนะครับ การคล้องจองนะครับ มาดูอันแรกนะครับ ข้างบนเลยนมอามาคล้องจองกับ นอานานะครับนั่นก็คือมีสระเสียงเดียวกันนะครับ มีสระเสียงเดียวกัน ต่อไปข้างล่างดออีดีกับปออีปีนะครับคล้องจองกันด้วยเสียงที่มีสระเดียวกันนั่นก็คือสระ อีนะครับเห็นไหมครับสระอีเหมือนกันดออีดีปออีปีนะครับ เสียงสระเดียวกันนะครับ ทีนี้เมื่อกี้มีแค่สระทีนี้พอมันเติม ตัวสะกดเข้ามานะครับจะเป็นยังไงเหมือนคำแรกมาดูนะครับ ตอเอยอ เตย คล้องจองกับขอเอยอ เขย เตยกับเขยนะครับมีตัวอะไรที่เหมือนกันเราจะมาดู1ก็คือมีสระเดียวกัน อันที่2ก็คือมีมาตราตัวสะกดอยู่ในแม่เดียวกันนั่นเองนะครับ เตยกับ มีสระเออกับตัวยอยักษ์อยู่ด้านหลังนะครับ เขยก็มี สระเออกับตัวยอยักษ์อยู่ด้านหลัง แสดงว่ามันคล้องจองกันด้วยสระและตัวสะกดนะครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็น ตัวสะกดเดียวกันแล้วก็สระเดียวกันนะครับ มาดูสระอากันบ้าง นะครับ คำแรกสออาว สออาวสาว คล้องจองกับกอาวกาวมันคล้องจองกันยังไงนักเรียนสังเกตดูสิครับ มีสระเดียวกันไหม มีนะครับนั่นก็คือสระอานะครับต่อไปมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันไหมนะครับนั่นก็คือตัว วอแหวนนั่นเองนะครับอยู่ในมาตราตัวเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าคำว่าสาว สาวก็จะมีสระอา กับตัววอแหวน คล้องจองกับคำว่ากาว นั่นก็คือสระอากับตัววอแหวน กออาวกาว สออาวสาวเห็นไหมครับคล้องจองกันอยู่ในสระเดียวกันนั่นเองนะครับสระและตัวสะกดเดียวกัน ทีนี้นะครับคำคล้องจองเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าคำสัมผัสนะครับ คำคล้องจองนะครับมีหลายลักษณะนะครับ1นะครับลักษณะที่1นะครับนั่นก็คือคำคล้องจองที่มี2พยางค์นะครับ อันที่2นั่นก็คือคำคล้องจองที่มี3พยางค์ ลืมหรือยังครับพยางค์คืออะไรพยางค์คือ คำนะครับ แต่ละคำนะครับแยกย่อยออกมาอาจจะมีได้หลายพยางค์เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ คำคล้องจองที่มี2พยางค์นะทีนี้เขากำหนดกลุ่มคำเขาจะกำหนดกลุ่มคำมาให้เรานะครับเรามาดูคำคล้องจองที่มี2พยางค์มันหมายถึงอะไรนั่นก็คือคำที่2ของกลุ่มคำหน้ากลุ่มคำหน้าก็คือกลุ่มนี้ คล้องจองกับคำที่1ของกลุ่มคำหลังกลุ่มคำหลังก็คือ คำนี้นะครับเรามาดูวิเคราะห์กันดีๆนะครับ กลุ่มคำหน้าก็คือชั่วนา กลุ่มคำหลังคือตาปีนะครับ สองคำนี้มันคล้องจองกันยังไงนะครับ มี2พยางค์นะครับ กลุ่มคำแรกนะครับก็คือคำว่าชั่วกับคำว่า นานะครับ กลุ่มคำหลังนะครับมีคำว่าตากับคำว่าปีเห็นไหมครับมันมี2พยางค์ ทีนี้มันจะคล้องจองกันยังไงมาดูนะครับ กลุ่มคำหน้าคำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้าก็คือคำว่านา กลุ่มคำหลังคำแรกของกลุ่มคำหลังก็คือคำว่าตานะครับมันจะคล้องจองคำสุดท้ายกับคำ แรกนะครับของกลุ่มคำแต่นั้น มันจะคล้องจองกันอยู่อย่างนี้นะครับ คำว่านา นออานากับคำว่าตาตออาตานั่นก็คือสระอะไรครับ นั่นก็คือสระ อานะครับ คล้องจองกันด้วยเสียงสระ อานะครับสระอาเหมือนกันนะครับทั้งสองคำ มาดูนะครับนี่เห็นไหมครับคำว่า นากับคำว่า ตานั่นเองนะครับที่มันคล้องจองกัน มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ มาดูอันแรกนะครับ อันแรกคือตรงนี้นะครับ คอขาดบาดตายนะครับ พยางค์หนึ่งก็คอ พยางค์ที่สองก็คือขาดอันนี้คือกลุ่มคำที่หนึ่งกลุ่มคำที่สองนั่นก็คือ บาดตายมีสองพยางค์ มาดูกลุ่มคำที่หนึ่งนะครับคำสุดท้ายของกลุ่มคำที่หนึ่งคล้องจองกับ กลุ่มคำแรก นะครับของกลุ่มคำที่สอง คำแรกของกลุ่มคำที่สองก็คือตัวสุดท้ายกับตัวแรกนั่นเองให้เราจำแบบนี้ง่ายๆนะครับ คำว่าคอขาดบาดตายนะครับคำว่า คอคำว่าขาดกับบาดใช่ไหมครับที่คล้องจองกันนะครับ นั่นก็คืออยู่ใน สระอาและก็ตัวสะกดดอเด็กเหมือนกันนะครับสระอากับดอเด็กเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับสองคำนี้จึงคล้องจองกันด้วยสระและมาตราตัวสะกดเดียวกันนะครับ ต่อไปอันที่สองนะครับนั่นก็คือ กลุ่มคำแรกก็คือรู้มาก ยากนานนะครับ มาดูนะครับมันคล้องจองกันยังไงนั่นก็คือ คล้องจองกลุ่มคำสุดท้ายกับคำ แรกของ คำสุดท้ายกับคำแรก คำสุดท้ายกับคำแรกนะครับ นี่ นะครับ คำว่ามากกับยากใช่ไหมครับมันคล้องจองกันด้วยเสียงสระอาและก็ตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กกนั่นก็คือตัวกอไก่นะครับ ยากนานเห็นไหมครับ สระอากับกอไก่ดังนั้นมากกับยากจึงคล้องจองกันนะครับ ต่อไป มาดูคำนี้ครับ ไว้เนื้อ กับคำว่าเชื้อ ใจ ขออภัยครับไว้เนื้อเชื่อใจ ผมออกเสียงผิดนะ นักเรียนสังเกตนะครับอ้าวทำไมวรรณยุกต์ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับขอแค่สระมันเหมือนกันวรรณยุกต์ก็คือไม้โทกับไม้เอกนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็คืออยู่ในสระอะไรเหมือนกันครับ สระเอือนะครับอยู่ในมันอยู่ สระเอือที่เหมือนกันนะครับ เสียงสระเอือเนื้อกับเชื่อดังนั้นนะครับ เนื้อกับเชื่อจึงคล้องจองกันด้วยสระเอือนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่ง คำว่า มาลี คล้องจองกับสีสวยมันคล้องจองกันด้วย ลีกับสีนะครับเพราะว่ามันอยู่ในสระอะไรเหมือนกันครับ สระอีนะครับ อ้าวต่อไปเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับสีสวยนะครับคำว่าสีสวยมันก็ไปคล้องจองกับรวยรินเพราะว่าคำสุดท้ายของสีสวยก็คือคำว่าสวยกับคำแรกของคำต่อไปก็คือคำว่ารวย สวยกับรวยคล้องจองกันด้วยสระอัวกับตัวสะกดยอยักษ์นะครับ อยู่ในมาตราแม่เกยนะครับ สวยกับรวย สวยกับรวย ต่อไป รวยรินคล้องจองกับกลิ่นหอม มาดูนะครับสระ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือรินกับกลิ่น ที่มันคล้องจองกัน มาดูนะครับมันก็คือสระอิและก็ตัวนอหนูนะครับถูกต้องไหมครับมีสระอิเหมือนกันนอหนูเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะคล้องจองกันด้วยสระอิและตัว มาตราตัวสะกดนอหนูนั่นก็คือแม่กลนะครับ มาดูด้านล่าง บ้านป้า กล้าหาญนะครับบ้านป้ากับกล้าหาญ คำว่าป้ากับคำว่ากล้านะครับเห็นไหมครับ คำว่าป้ากับคำว่ากล้ามันก็คือสระอะไรครับ สระอานะครับคล้องจองกันด้วยเสียงสระอาส่วนคำว่ากล้านะครับลอลิงตัวนี้ไม่ใช่ตัวสะกดนะครับเป็นตัว คำควบกล้ำนะครับเป็นคำควบกล้ำลอลิงไม่ใช่ตัวสะกดนะครับ บ้านป้า กล้าหาญจึงคล้องจองกันคำว่าป้ากับคำว่ากล้าคล้องจองกันด้วยสระอานะครับ ต่อไป กล้าหาญ ร้านค้านะครับสองกลุ่มคำนี้ก็คือคล้องจองกันด้วยคำว่าหารกับ ร้านนะครับ หารกับร้าน อยู่ ในตัว อยู่ในสระเดียวกันนั่นก็คือ สระอาถูกต้องไหมครับหารกับร้านสระอาทีนี้อ้าวทำไมเป็นตัว ยอผู้หญิงและตัวนอหนูนะครับ หออายอหาร รออานอรานไม่โทร้านถ้าเราสะกดด้วยนอหนูล่ะครับหออานอหารนะครับมันก็อ่านคำว่าหารเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ ตัวสะกดด้านหลังก็คือยอผู้หญิงกับนอหนูเนี่ยมันอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันนั่นก็คือตัวนอนะครับ หออานอหาร รออานอรานไม่โทร้าน อยู่ในมาตราตัวสะกดนั่นก็คือแม่กลนะครับอยู่ในแม่เดียวกัน ทีนี้เราจะมาดูคำคล้องจอง3พยางค์กันนะครับ คำคล้องจอง3พยางค์นะครับนั่นก็คือเรามาดูความหมายก็คือคำที่มี3คำที่3คำที่3นะครับ คำที่3นั่นก็คือคำนี้นะครับของกลุ่มคำหน้ากลุ่มคำหน้าคำที่3ของกลุ่มคำหน้าก็คือคำว่า ยาว ไปคล้องจองกับคำที่1ของกลุ่มคำที่1หรือกลุ่ม หรือคำที่2ของกลุ่มคำหลังนะครับนั่นก็คือ คำนี้นะฮะ คำที่1หรือคำที่2ของกลุ่มคำหลังอาจจะเป็นคำนี้กับคำนี้ก็ได้นะครับ มาดูนะครับเรามาดูตัวอย่าง อันแรกอ่านว่าต่อความยาวสาวความยืดมันก็คล้องจองนักเรียนก็ดูคำหลังนะครับก็คือคำว่ายาว คล้องจองกับคำว่าแรก คำแรกของกลุ่มคำหลังนั่นก็คือคำว่าสาว ยาวกับสาวคล้องจองกันมันคล้องจองกันด้วยสระ อาแล้วก็ตัว มาตราตัวสะกดวอแหวนนั่นก็คือแม่เกิลนะครับ ยาวกับสาวนะครับต่อไปนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างถัดมาก็คือมาดูตัวอย่างแรกนั่นก็คือ ขิง ก็รา ข่าก็แรงนะครับขิงก็ราข่าก็แรง มาดูคำสุดท้ายนะครับกับคำ แรกคล้องจองกันนะครับ คล้องจองกัน รากับข่า ขิงก็ราข่าก็แรงรากับข่าคล้องจองกันด้วยสระเดียวกันนั่นก็คือสระอะไรครับ นั่นก็คือสระอา คล้องจองกันอยู่ใน สระเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างต่อไป ยิ้มด้วยปาก ถากด้วยตา นะครับ คำสุดท้ายกับคำแรกนะครับคล้องจองกันนั่นก็คือคำว่าปากกับถาก มันคล้องจองกันด้วย สระอา แล้วก็มาตราตัวสะกดกอไก่นั่นก็คือแม่กกนะครับ ปากกับถากนะครับ สะกดอยู่ในมาตราแม่กกนะครับสระอากับกอไก่นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างถัดไป ตัดไม่ขาด ขายไม่ขาดนะครับ ขออภัยคุณครูตาลายนะครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนั่นก็คือ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดนะครับ เรามาดูนะครับ คำสุดท้ายนั่นก็คือ กลุ่มคำแรกคำสุดท้ายก็คือคำว่าตายนะครับ ต่อไปคำแรกของกลุ่มคำหลังก็คือคำว่าขายนะครับ ตายกับขายคล้องจองกันด้วยสระอานะถูกต้องไหมครับ อยู่ในสระอาเหมือนกัน แล้วก็ อยู่ในมาตราตัวสะกดตัวยอยักษ์นั่นก็คือสระ มาตราตัวสะกดแม่เกิลนะครับสระอากับยอยักษ์นะครับคล้องจองกัน ต่อไป นกมีหู หนูมีปีกอ้าว นะครับคำว่าคำสุดท้ายก็คือคำว่าหูถูกต้องไหมครับ คำแรกของกลุ่มคำหลังก็คือคำว่าหนู ที่มันคล้องจองกัน หูกับหนูนะครับคล้องจองกันด้วยเสียงสระ อูถูกต้องไหมครับมันเป็นสระอูเหมือนกัน ทีนี้ หนูกับหูไอหอหีบตรงนี้คือหอนำนะครับไม่ใช่ตัวสะกดนอนหนูก็ไม่ใช่ตัวสะกดนะครับเป็น พยัญชนะต้นนะครับดังนั้นหูกับหนูจึงคล้องจองกันด้วยสระอุนะครับไม่มีตัวสะกดนะครับ อ้าวทีนี้นะครับให้นักเรียนนะครับทำใบงานนี้นะครับ ใบงานที่คุณครู แจกไปนั่นเองนะครับ ใครยังทำไม่เสร็จนะครับก็ให้ลองไปทำดูนะครับแล้วคุณครูจะมาเฉลยนะครับ เฉลยให้นะครับแต่ละคำนะครับให้นักเรียนลองไปทำดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบงานเกี่ยวกับคำคล้องจองจะมี คำชี้แจงให้นักเรียนนะครับลอง เขียนคำคล้องจองต่อไปนี้อย่างเช่นชุดที่1นะครับคำว่าน้ำน้ำอะไร ต้องคล้องจองกับคำว่าอมข้างหน้าคำสุดท้ายตรงนี้ต้องคล้องจองกับคำว่าอม น้ำอะไรล่ะครับ อมอโอมออมนั่นก็คือตัว สระโอ มออมสระอมใช่ไหมครับอโอมออม ต่อไปคำนี้ก็ต้องคล้องจองกันลองไปทำดูนะครับแล้วครูจะมาเฉลยให้นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ